โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้ดอยจะพาเพื่อนมาพูดคุยเกี่ยวกับ 9 ตัวมาแรงประจำซีซั่นที่ 35 นี้นะครับที่ปรับ patch ล่าสุดที่ตัวของ Volkath เพิ่ง buff กันมา มีตัวไหนน่าสนใจกันบ้างในนี้ดอยจะมาพามารับชมกันนะฮะ Richman Shop เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม ROV บนเว็บรับเงินคืนเป็น Richman Coin พร้อมเติมเกมแบบผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน มีเกมชนะให้เลือกเติมมากมายทั้งบนเว็บและบนไลน์เติมคูปองบนเว็บเข้าไวไม่เกิน 5 นาทีที่ Richman Shop นะครับไปรับชมคลิปกันต่อได้เลย ครับก่อนอื่นเนี่ยดอยขอพามาดู Rank Tier ประจำซีซั่นนี้กันก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้างนะประจำวันที่ 18 เดือน 9 นี้ก็จะเป็นดังนี้นะครับตัวหน้าแบนก็ประมาณนี้ค่อยพูดกันทีหลังโอเคมารับชม 9 ตัวมาแรงวันนี้กันเลยดีกว่านะครับตัวมาแรงตัวแรกที่ดอยจะพูดถึงในวันนี้นะครับก็คือตัวของ Volkath นั่นเองนะครับถ้า Volkath ปรับใหม่มาเนี่ยบอกเลยว่าปรับนิดเดียวแต่ดูใช้ชีวิตได้ดีมากขึ้นเยอะนะฮะจากการที่สามารถใช้ spell ใช้ไอเทมนะครับแล้วสามารถกด Recovery บนหลังม้าได้เนี่ยทำให้ชีวิตมันดีขึ้นมากนะแถมยังสามารถกดท่าหนึ่งตอนอยู่บนหลังม้าได้ด้วยนะครับทำให้มันทำ damage ได้ดีขึ้นวิ่งไล่ฆ่าได้ดีขึ้นแถมใช้ flicker ระหว่างขี่ม้าได้ด้วยคือแบบความยืดหยุ่นของการเล่นตัวของ Volkath ใน patch นี้แล้วเล่นได้ค่อนข้างง่ายเนาะแล้วดอยมองว่ามันสู้กับ offlane meta ได้หลายตัวด้วยเจอฟอร์เรนก็พอสู้ได้นะเจอเคียน่าพอได้เจอเรียวมาก็พอได้เจอฉีก็พอไหวเนาะมันก็เลยเป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่ดอยมองว่าเป็น pick ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับใน meta นี้นะสำหรับ Volkath นะครับปรับใหม่มาน่าสนใจมากๆเนาะข้อเสียของ Volkath ยังคงเหมือนเดิมนะก็คือยังถ้าเกิดวิ่งเข้าไปแล้วค่ายฝั่งไม่ตายก็อาจจะโดนล้วงตายเองได้แต่ patch นี้ดอยมองว่าด้วยความที่มันใช้ flicker บนหลังม้าได้เนี่ยมันล้วงได้ง่ายขึ้นแล้วมันก็หนีได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับแถมใช้แบบกดไอเทมกดได้ด้วยอย่างเช่นกดดาบวีบนหลังม้ากดวีบนหลังม้าอะไรเงี้ยคือสบายมากขึ้นเนาะดอยก็เลยมองว่า patch นี้ Volkath ค่อนข้างจะเล่นง่ายแล้วก็เล่นได้หลากหลายมากขึ้นนะครับประมาณนี้โอเคครับเรามาต่อที่ตัวที่ 2 กันต่อนะตัวที่ 2 ดอยขอมาในที่ตำแหน่งของ carry นะฮะ carry ที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือตัวของ Elsu นั่นเองนะสำหรับ Elsu เนี่ยหลังจากได้รับการ buff ไปใน patch ที่แล้วนะครับก็กระแสยังดีไม่ตกนะครับด้วยความที่ตัวของ Elsu patch ปัจจุบันเนี่ยคือถ้าเกิดใครที่ซูมแม่นๆนะซูมเข้าหัว carry นัดเดียวกลับบ้านเลยคือปัจจุบันมันซูมแรงมากนะครับคอมโบตัวของ Elsu ที่ออกค้อนนะครับคู่กับดาบแดงคู่กับมูลาเนี่ยสามชิ้นนี้เนี่ยได้มาปุ๊บเนี่ยซูมนัดเดียวนี่ carry วิ่งกลับบ่อเลยนะครับคือมันโดน 2 นัดตายเลย patch ปัจจุบันคือค่อนข้างแรงมากนะครับซูมแทงก็แรงเนาะด้วยความที่ท่าสองมันปรับมาให้ยิงเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดได้ใช่ไหมมีค้อนมาช่วย buff เนาะพอคอมโบกันไปคอมโบกันมา damage ปัจจุบันถือว่าค่อนข้างแรงมากนะครับมันก็คือแบบโดน 2 นัดแล้วตายได้นี่คือถือว่าอันตรายสุดๆนะครับแต่ข้อเสียยังคงมีอย่างเดียวคือมันต้องซูมแม่นนะครับแล้วก็ต้องยิงธรรมดาเป็นด้วยนะครับสำหรับ Elsu ใน patch นี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจเช่นกันนะครับสำหรับการจ่าย damage แล้วก็การ poke เนาะโอเคเรามาต่อที่ตำแหน่งของ mid lane กันบ้างครับ mid lane เนี่ยดอยจะพูดถึง 2 ตัวนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยเป็น mage ที่ ดอยเชื่อว่าใครที่อยากได้ดาวเนี่ยก็ควรจะเล่นแค่ 2 ตัวนี้ก็เพียงพอ ที่ปัจจุบันเนี่ยใครที่อยากได้ดาวเนี่ยเล่นตัวอื่นได้ดาวยากกว่า 2 ตัวนี้แน่นอน2ตัวนั้นก็คือกาวาร่าแล้วก็ Lorion นั่นเองนะครับดอยขอพูดที่ตัวกาวาร่าก่อนนะครับก็สำหรับกาวาร่านะครับกาวาร่าใน patch นี้เป็นตัวที่ดอยพูดว่าโกงอะไรกัน ด้วยความที่มันมีความสามารถในการเสก creep ได้นะครับท่าหนึ่งก็ poke ไกลๆแรงก็แรงนะครับ cooldown ก็ไว mana ใช้น้อยมากนะครับกาวาร่าเป็น mage ที่ดอยมองว่า mana หมดยากมากเกือบจะสุดในเกมแล้วถ้าเทียบกับการไล่ skill ที่บ่อยมากๆของมันเนี่ยมันแทบจะ mana ไม่หมดเลยแถมมันดัน wave ก็เก่งเคลียร์เจ๊ก็เก่ง poke ก็แรงบางจังหวะดักฆ่าก็ยังโหดด้วยคือแบบมีจุดเด่นค่อนข้างเยอะมากข้อเสียเพียงเดียวของกาวาร่าในปัจจุบันเลยคือมันขาตายนะครับแล้วก็แพ้แท้งแบบพวก Toro มากๆก็เลยทำให้กาวาร่ายังไม่ได้โกงจนสุดนะครับแต่หมายถึงว่าถ้าเกิดแบบไม่สามารถล้วงถึงมันได้เนี่ยมันจะรังแกคุณหนักมากนะด้วยความที่ท่าหนึ่งก็ไกล creep ก็เยอะเคลียร์ก็ยากนะครับ ulti stun ล็อกหัวอีกคือแบบมันเป็นแบบเหมือนเอาวีล่ามาผสมกับเฟอร์บอลอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันทั้งแรงประเด็นคือมันโซนไกลด้วยคือแบบมันโซน feeling ได้เหมือนแอนเน็ตเลยคือไกลมากแรงมากด้วยโดนเข้าไปเต็มๆนี่เกือบครึ่งหลอดได้นะครับต้นเกมกลางเกมเลยคือแบบท่าหนึ่งมันคือแรงสุดๆนะก็เลยทำให้ดอยมองว่าโกล่าเนี่ยเป็น mage ที่ดอยคิดว่าถ้าใครอยากจะหา mage สักตัวที่ง่ายๆไต่ rank โหดๆกาวล่าเป็น mage ที่ดีมากๆนะครับไม่ได้ซับซ้อนในการเล่นเลยเท่าไหร่เลยกด combo ulti 1ตามแค่นั้น 2 ตามก็เกือบตายแล้วครึ่งหลอดแล้วนะครับขอแค่ยืนให้ดีแล้วก็อย่าโดนล้วงก็พอแค่นั้นก็โหดมากๆแล้วสำหรับกาวาร่านะครับใน patch นี้อ่ะมาต่อที่ Lorion กันบ้างถ้าเกิดเรามีกาวาร่าแล้วเราก็ต้องมี Lorion นี่แหละนะครับ Lorion ใน patch นี้เองคงเป็นตัวที่ meta อยู่มากนะตั้งแต่ buff มาทำให้เวลากด ulti แล้วเนี่ย reset ท่า1ได้เนาะมันก็เลยสามารถต่อ combo ได้หลายอย่างนะอย่างเช่นแบบ1 2รอบไปกระโดดเหยียบทับปุ๊บกด ulti แล้วก็ reset แล้วก็โดดเหยียบต่อตัวมันพริ้วมากนะครับแล้วก็ตัวมัน damage output ค่อนข้างแรงมากยืนชนแท้งก็ได้ยืนชน mage ก็ได้ยืนชน carry ก็ยังไหวนะครับแล้วก็พอหลังจากได้แข่งมาเนี่ยตัวมันค่อนข้างจะเก่งมากนะสามารถค้ำไฟได้ง่ายๆเลยโดยการที่โดดไปกลางโดนหนึ่งกด ulti แล้วก็โดดซ้ำแล้วก็กดแข็งก็ยื้อเวลา team fight ได้ประมาณแบบ 5-6 วิสบายๆแล้วก็ทำ damage ได้แบบค่อนข้างจะเยอะมากด้วยดอยก็เลยมองว่าเป็นตัวหนึ่งเหมือนกันใน meta ที่สามารถจะแบกได้แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยเวลาเพื่อนเราเนี่ยไม่ยอมเล่น roam ที่เป็น roam tank เนาะอย่างเช่นเพื่อนเราเล่นแอนเนตเพื่อนเล่น Alice เพื่อนเล่นหมิงเพื่อนเล่นดอเรียอะไรเงี้ยเล่นคู่รอยออนจะโหดมากนะเพราะว่ารอยออนเนี่ยมันสามารถทำหน้าที่เป็นแท้งแทนเพื่อนๆได้นะครับอ่ะประมาณนี้ก็เป็น2ตัวที่ดอยมองว่าถ้าใครนึกอะไรไม่ออกนะหยิบ2ตัวนี้มารับรองดาวขึ้นง่ายแน่นอนนะสำหรับรอยออนกับกาวาร่านะครับโอเคเรามาถึงตัวที่5กันบ้างนะครับตัวที่5ดอยจะพูดถึงก็คือตัวของ Sinestrea นั่นเองนะครับ Sinestrea เนี่ยดอยบอกเลยว่าหลังจากที่ปรับกันมาตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ Sinestrea ยังคงได้รับผลตอบรับที่ชัดเจนนะว่ามันสามารถเล่นในป่าได้ดีมากๆนะครับเล่นใน offlane ถามว่าดีไหมพอใช้ได้นะแต่ในป่าดูจะชัดสุดนะเนื่องจากมันได้ gank บ่อยได้เก็บ stack จาก creep ป่าได้ค่อนข้างง่ายนะครับ damage output ของ Sinestrea เนี่ยมันแรงประมาณ Elend'orr ได้เลยนะใน patch ปัจจุบันก็คือดวลกับ Elend'orr ชนะได้นะครับข้อเสียเนี่ยคือยังแพ้ตัวล้วงจัดๆอย่างเช่นพวกปิโลหรือเซฟิตอะไรเงี้ยที่แบบล้วงจุ๊บเดียวตายอะไรเงี้ยหรือแบบแพ้พวกตัวที่ stun แบบล็อกหัวหน่อยเพราะตัวมันเนี่ยไม่ได้มีหลบ stun อะไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราโดนล้วงเข้าไปสุดๆเนี่ยบอกเลยว่า Sinestrea แป๊บเดียวก็ตายนะแต่ว่าถ้าเกิดมันได้ตีฟรีนะบอกเลยแป๊บเดียวนะครับเลือดหายเป็นน้ำเลยนะแทงก็ตีตายได้นะครับตัวนี้คือ damage output มันแรงมากนะครับด้วยความที่ตัวมัน ulti แล้วมันตี 180%เลยนะครับ3ฮิตตึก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 อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นตัวหนึ่งเหมือนกันนะที่ดอยมองว่าถ้าใครอยากจะหาตัวที่เก่งกว่า Elend'orr นิดนึง Sinestrea เป็นตัวที่เก่งกว่านะในเรื่องของการ gank แล้วก็ในเรื่องของการฟาร์มแล้วคือฟาร์มไวกว่า gank ดีกว่านะครับแล้วก็ข้อเสียเดียวคือพลิ้วไม่เท่า แต่ว่าคือ damage output เอย CC ในการ gank เอยอะไรเงี้ยดีกว่า Elend'orr มากนะครับก็เป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่ดอยคิดว่าน่าจะเหมาะใช้ในการไต่ rank ใน meta นี้นะครับโดนแบนก็บ่อยนะสำหรับ Sinestrea นะครับประมาณนี้ตัวต่อมาครับตัวที่ 6 ของเราในวันนี้ก็คือตัวของ Elend'orr เองทราบ Elend'orr patch ล่าสุดเพิ่ง buff มาดอยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า Elend'orr ทำไมถึง buff นะปกติตัว Elend'orr เนี่ยก็ถือเป็นป่าที่top tier มากๆอยู่แล้วนะครับใน patch ปัจจุบัน buff มาให้ท่า2แรงขึ้นไปอีกนะครับ ulti ก็ cooldown ไวขึ้นไปอีกนะก็เลยทำให้ Elend'orr ใน patch นี้ก็เป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่ดอยมองว่ามันเก่งมากกว่ามาตรฐานเล็กน้อยนะเพราะปกติมันก็เก่งมากอยู่แล้วพอได้รับ buff มาชีวิตมันก็เลยดีขึ้นนะทั้ง damage ท่า2 ulti ที่ cooldown ไวขึ้นนะครับประมาณนี้โอเคนะครับเรามาถึงตำแหน่งของโรมมิ่งกันบ้างนะครับโรมมิ่งนะครับตัวที่ 7 ของเราที่จะพูดในวันนี้นะก็คือตัวของ Toro นั่นเองนะครับตัวที่มาแรงสุดๆนะฮะถ้าโตโร่ในดอยขอยกให้เป็นตัวที่เอาพูดก็พูดเถอะคือทุกตาเนี่ยถ้าเกิดฝั่งไหนไม่มีคนเลือกโตโร่เนี่ยน้อยมากนะดอยเล่นมาแบบ 90% เนี่ย100กว่าดาวเนี่ยดอยเจอโตโร่มัน 90% ได้นะคือแบบบางตาจะไม่มีโตโร่บางตาจริงๆนอกนั้นคือเจอตลอดนะครับด้วยความที่โตโร่เนี่ยมันอึดมากนะครับอึดมากด้วยความที่ passive มันเนี่ยถ้าเกิดหลอดเต็มเนี่ยหลอดแดงเต็มเนี่ยมันจะกัน damage ได้ 30% นะครับเหมือนมีถือดาบ weak ตลอดเวลาเหมือนกด weak ตลอดเวลาเลยนะครับยังไม่พอครับถ้าเกิดออกนอก fight แล้วหลอดแดงมันเยอะมันก็จะรีเลือดได้ประมาณ 20%หรือดอยแปลง่ายเหมือนมันมีสร้อยเขียวตลอดเวลาแหละคือแบบมันโดน damage ไปสักพักเดินออก fight ไปเลือดมันก็เด้งมา 20%มันสามารถรับ poke ได้ดีมากๆนะครับแล้วก็หลอดเต็มก็ดันรับ damage ได้นานด้วยบวกกับตัวมันเนี่ยเข้าออกก็ง่ายนะครับแบบ1เข้าไป 2 แล้วก็ 1 ออกแค่นั้น carry อีกฝั่งก็โดน damage ไปละ1,100ฟรีๆเพราะเวลาเข้าไปก็มีการ damage 30%โล่อีกประมาณพันกว่าๆใครก็เถียงมันไม่ได้ CC ก็มี 2 จังหวะ หรือถ้ามันโหดหน่อยมันอยากจะ all in คอมโบ ulti 1เข้าไปแล้ว2แล้วก็ ulti แล้วก็1ซ้ำแล้วก็ทุบด้วย ulti ซ้ำเนี่ยชุดเดียวเนี่ยก็เกือบจะ solo mage แล้วก็ carry บางตัวได้เลยนะครับอย่างเช่นเราเจอแวนเจอกอวาร่ากอวาร่านี่แพ้ทางโตโร่มากโดนถึงตัวเมื่อไหร่นี่กอวาร่าสยองขวัญทุกทีนะด้วยความที่โตโร่มันอึดเกินไปนะถึงแม้ว่าจะมีหุ่นมาช่วยตีเนี่ยก็โตโร่ไม่ลงนะแถมโตโร่สามารถจะเกือบจะ solo kill กอวาร่าได้ด้วยนะก็เลยเป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่ดอยมองว่าปัจจุบันเนี่ยกอวาร่าโผล่มาเยอะใช่ไหมโตโร่มันก็เลยโผล่มาเยอะเช่นกันนะเป็นโรมมิ่งที่อึดเอยแรงเอยพริ้วเอยตายยากเอยคือมันครบมาก damage มันแบบดีอึดก็อึดนะครับคือแบบข้อดีมันเยอะมากนะครับคือแบบ passive มันอะเหมือนมีทั้งดาบ weak เหมือนมีทั้งแบบสร้อยเขียวติดตัวไว้อยู่แล้วอันนี้คือแค่ passive มันนะแค่เนี้ยตัวมันก็เลยดูมี value ค่อนข้างจะสูงมากสำหรับโตโร่ในแผนปัจจุบันนะดอยคิดว่าถ้าใครนึกอะไรไม่ออกนะครับ draft โตโร่มาก่อนนะแพ้อยู่ไม่กี่ตัวแพ้แค่ฟอร์เรนแบนฟอร์เรนทิ้งตัวเดียวคือขนาดเจอไฮเตะดอยยังมองว่าโตโร่ยังไหวเลยนะเพราะมันอึดมากนะสำหรับโตโร่ตายยากมาก CC ก็แน่นมากๆด้วยนะสำหรับโตโร่นะครับประมาณนี้โอเคครับส่วน 2 ตัวสุดท้ายที่ดอยจะพูดถึงเนี่ยดอยจะขอให้เป็นตัวแถมแล้วกันเป็น 2 ตัวม้ามืดใน meta นี้นะครับตัวแรกที่ดอยจะพูดถึงก็คือตัวของ Alice นั่นเองนะครับสำหรับ Alice ใน patch นี้เนี่ยตั้งแต่ได้รับการ buff มาเนี่ยดอยมองว่าโล่ของมันเนี่ยใหญ่ขึ้นมากนะแล้วก็ Alice เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะแก้ทาง meta สายพวก carry ยืนไกลๆได้ค่อนข้างดีเจอ Sinestrea ก็สู้ได้นะด้วยความที่ระยะมันดีกว่าเจอ Elend'orr ก็สู้ได้เจอพวก Goverra ก็สู้ได้นะมันแบบไล่ ulti โยน stun ตามเนี่ยก็สยองเหมือนกันนะครับมันจะไม่ค่อยชอบ meta ตัวโถมนะซึ่งตอนนี้ meta ตัวโถมดูจะค่อนข้าง drop ไปหน่อยอย่างเช่นพวกทาจิอะไรเงี้ยจะเริ่มหายไปบ้างฟอร์เรนเงี้ยก็เจอบ้างแต่แบนทิ้งได้ไงมันไม่กี่ตัวนะครับเพราะงั้น meta tank จะโผล่มาน้อย meta carry meta อะไรเงี้ยกำลังมาเนาะซึ่งถ้าเกิดเล่นอลิสแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะเล่นไปแล้วเล่นคู่กับ roam tank หรือจะเล่นเป็นตัว support แล้วไม่เล่นแบบคู่กับ Lorion อะไรก็เล่นได้เช่นกันดอยมองว่า patch นี้ถ้าเกิดเราเล่นหยิบ draft Alice มาโหดๆเนี่ย draft มาแก้พวกตัวระยะกลางเนี่ยบอกเลยว่าอลิสเนี่ยโหดมากๆนะครับใน meta นี้ด้วยความที่โล่มันใหญ่ขึ้นค่อนข้างเยอะในช่วงต้นเกมมันก็เลยพาตัวของอลิสไปช่วง late game ได้ง่ายขึ้นนะครับประมาณนี้และตัวสุดท้ายดอยจะพูดถึงในวันนี้นะครับบอกเลยว่ามามืดและดอยคิดว่ากำลังจะ meta สุดๆนะครับใน meta ตอนนี้ก็คือตัวของมาล็อกนั่นเองมาล็อกนะครับหลังจากที่มันโดนแก้ทางโดยการที่ทาจิมันเข้ามา meta ใช่ไหมปัจจุบันเนี่ยทาจิไม่ meta นะครับก็คือทาจิเนี่ยไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่นะคือถามว่ามีคนแตะบ้างไหมเล่น 10 ตาดอยเจออยู่มันตา 2 ตา ซึ่งถือว่าน้อยนะแต่ว่ามาล็อกเนี่ยเป็นตัวที่แก้ทางพวกอ่ะอย่าง Toro แก้ได้ดีมากแก้กาวาร่าได้เจอ Lorion ก็พอเถียงได้ไม่ค่อยกลัวแอนเน็ตด้วยอะไรอย่างงี้มันก็เลยเป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่ดอยมองว่าปัจจุบันเนี่ยมันเถียงได้หลายตัวมากนะครับแล้วหลายๆตัวใน meta เนี่ยก็ไม่ชอบมาล็อกเลยมาล็อกมันหนามากนะถ้าเกิดเราออกเซตแบบ roam ปกติที่แบบปกติเขาออกกันรองเท้ากันเว่ไกอาโอดินวิวดาบวีกเนี่ยบอกเลยแค่นี้ก็สยองแล้วหรือเล่น roam ก็ออกสะท้อนอีกสักอันก็ได้โอ้โหบอกเลยน่ากลัวมากไม่ต้องออก damage อะไรก็ได้นะสำหรับมาล็อกในแผ่นนี้คือยืนเถียงสบายๆเลยนะครับอาจจะมีตัวที่ไม่ชอบอยู่บ้างสำหรับมาล็อกอาจจะมีไม่ชอบฟอร์เรนไม่ชอบไฮยาเตะแต่นอกนั้นนี่คือเถียงได้หมดนะครับเจอเอนดอร์ยังสู้ได้นะมันอึดพอนะครับออกรองเท้าเกาะมาให้เอนดอร์ตีเล่นยังได้แล้วถือเป็นตัวที่สยองมากสำหรับมาล็อกถ้าเกิดไม่เจอทาจิไม่เจอไฮยาเตะไม่เจอฟอร์เรนตัดสารตัวนี้ทิ้งนี่บอกเลยมาล็อกนี่โหดมากใน meta นี้หลายๆตัวที่มัน meta เนี่ยก็ไม่ค่อยชอบมันนะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ9ตัวมาแรงของเราในวันนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายดอยจะพามาดูตัวน่าแบนใน meta นี้นะตัวน่าแบนใน meta นี้เนี่ยก็จะมีหลักๆเลยก็จะที่ดอยเห็นนะที่เขาแบนกันบ่อยๆก็มีแบนแอนเนตนะครับแบนเซเทียแบนรูอี้นะครับแบน Elsu แบนไฮยาเตะนะประมาณนี้ที่น่าแบนจัดๆนะแต่ลองมาก็จะมีพวกแบบกาวาร่านะครับตีมี่แวนนะครับฟอร์เรนมาจ้าแล้วแต่ว่าจะเล่นอะไรแต่ว่าถ้า rank ไม่สูงมากดอยแนะนำว่าไม่ต้องแบนตัวของลูอี้ก็ได้ลูอี้เนี่ย rank สูงมันจะโหดนะครับมันจะโหดมากหรือแบบพวก rank สูงเนี่ยถ้าเกิดไม่เจอ Elsu ไม่เจอโปร Elsu อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องแบน Elsu ก็ได้เพราะ Elsu ถ้าสูงไม่แม่นก็อาจจะไม่โหดเท่าไหร่นะครับที่ว่าไฮเตะกับพวกเซเทียหรือแวนอะไรเงี้ยอาจจะน่ากลัวมากกว่าก็น่าจะประมาณนี้สำหรับแนวทางการแบนในซีซั่นนี้นะครับครับก็ได้เพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน